เพราะว่าคริสตจักรที่แท้จริงอ่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวอาคารหรือสถานที่หรอกนะ อยู่ที่นี่ต่างหาก อยู่ที่หัวใจของเรา
พี่น้องทุกท่านครับ คงทราบผลการตัดสินของศาลแล้ว เราแพ้ แต่เราขอบคุณพระเจ้า ถึงแม้ว่าเราจะแพ้และต้องย้ายออกไป แต่หากเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ เราก็จะยอมฟังเสียงของพระองค์ แต่หากพระองค์มีพระประสงค์ให้เราอยู่ที่นี่ ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเปิดหนทางให้กับเรา
ผมจะยื่นเรื่องต่อศาลว่าตัวที่ดินและอาคารเป็นสถานที่ที่สมาชิกร่วมกันถวาย
เรื่องนี้นานเกินพอดีแล้วนะ ควรจะพอได้แล้ว
ผมยังมีความเชื่อว่า พระเจ้ายังรักที่นี่ และยังอยากให้เราอยู่ต่อ